ใช่แล้วก็หลายพื้นที่เลยนะคะ
นะครับ
ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างเนี่ยตอนนี้นะคะ เขาได้มีการบูรณาการชุดระเบียบจัดระเบียบสังคมลงพื้นที่ตรวจร้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะดูแลในเรื่องของการจำหน่ายแอลกอฮอล์นะคะ สุราแล้วก็แอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยในทุกๆพื้นที่เขามีการดูแลกันเป็นอย่างดี แล้วก็เข้มงวดด้วยค่ะ ไปดูกันกับทางด้านของจังหวัดแรกนะคะ นั่นคือที่จังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำชุดจัดระเบียบสังคมลงพื้นที่ตรวจเข้มร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกันสถานบริการสถานบันเทิง หรือที่มีลักษณะคล้ายกันในพื้นที่ของอำเภอเมืองสุโขทัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้ตรวจสอบพนักงานในร้านอาหารว่าต้องได้มีการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มอย่างน้อยนี่ สอง เข็มแล้วนะคะ ก็มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เว้นระยะห่างตามกำหนด อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็การลงทะเบียนเข้าใช้บริการ พร้อมเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการและก็ผู้ใช้บริการนั้น ห้ามไม่ให้บริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในบริเวณร้านโดยเด็ดขาด ตามประกาศของจังหวัดสุโขทัยจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงค่ะโดยภาพรวมการตรวจสอบในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้ประกอบการก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้กันอย่างเคร่งครัดนะคะสำหรับสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิง หรือที่มีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ ก็ขอให้ผู้ประกอบการนั้นเร่งไปยื่นเรื่องปรับการให้บริการให้เป็นลักษณะร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มแบบปกตินะคะ ภายในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ก่อนเปิดให้บริการค่ะ
อ่ะมาดูอีกมิติหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกบ้าง
ค่ะ
มีการประกาศบังคับใช้แล้วก็ได้จับจริงด้วยนะฮะ ว่าที่ร้อยตรีณัฐพล นพณัฐธนากุลครับปลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ออกตรวจร้านตามคำสั่งของจังหวัดพิษณุโลกเรื่องมาตรการดังกล่าวนี่แหละครับโดยเน้นระยะเวลาการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กำหนดให้ร้านค้าฟังชัดๆช้าๆนะครับเดี๋ยวจะสับสนกันเดี๋ยวจบข่าวนี้ผมจะอธิบายโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับร้านค้าร้านขายทั้งหลาย
ค่ะ
โดยเน้นระยะเวลาการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กำหนดให้ร้านค้าหรือสถานประกอบการได้รับใบอนุญาตจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามที่กฎหมายกำหนดงดนะฮะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม และสถานที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่มีใบอนุญาตให้จำหน่ายสุราห้ามจำหน่ายหรือว่าบริโภคจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมศพนี้
ค่ะ
ให้เปิดบริการได้ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาสอดคล้องกับจังหวัดนครสวรรค์
อืม
ส่วนใหญ่ครับสถานประกอบการเนี่ยเขาเข้าใจในมาตรการตั้งที่ประกาศตั้งแต่ช่วงแรกก่อนที่จะมีการบังคับใช้และกวดขันแล้วก็จะทำเอ่อเรียกว่าสอดคล้องกันเอาดูภาพก่อนก็ได้อย่างเช่นนี้อาจเป็นร้านชาบูหมูกระทะ
ใช่ ค่ะ
ร้านเหล่านี้เองเขาก็จำหน่ายมีการเว้นระยะห่างตรวจสอบอุณหภูมิมีการเช็คอินสแกนไทยชนะพิษณุโลกพร้อม แต่ยังมีบางร้านที่ฝ่าฝืนนะฮะก็มีการจับกุมกันไปก็คือสถานประกอบการคล้ายสถานบริการให้ความร่วมมือเนี่ย
อา
ก็จะต้องสั่งปิดนะฮะแต่บางร้านเนี่ยพบกระทำความผิด
ค่ะ
ฝ่าฝืนคำสั่งของสบคจังหวัดดังกล่าวโดยผู้
อืม
ที่มันหลักฐานมันคามือนะว่าตรงๆเถอะเขาก็ยอมรับสารภาพแล้วครับว่าการจำหน่ายจึงนำส่งตัวพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ค่ะ